สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีกระเป๋าสะพายข้างหนังนิ่มนะคะ สีน้ำตาลมาแนะนำนะคะ งานทำมือทั้งใบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เย็บซ้ายหรือว่าตัวกระเป๋านะคะ ก็เราก็จะใช้มือเย็บทั้งใบเลยนะคะ จะเย็บขอบด้วยเชือกเทียนนะคะ ก็เป็นซับหนังนะคะ ทั้งใบเป็นหนังหมดเลยนะคะ ส่วนขนาดของกระเป๋านะคะ ขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะ จะอยู่ที่ความกว้างนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 25 เซนนะคะ ส่วนความสูงจะอยู่ที่ 20 เซนนะคะ ใบนี้ช่องใส่ของก็ มีอยู่ 4 ช่องใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีช่องย่อยอีก 2 ช่องนะคะ ด้านในนะคะ ด้านหน้าจะมีช่องใส่ของอยู่ 2 ช่องแล้วนะคะ แล้วก็จะมีด้านหลังอีก 1 ช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบนี้เราจะมีฝาให้ด้วยนะคะ จะมีฝาปิดให้ด้วย แล้วก็ จะล็อกด้วยกระดุมแม่เหล็ก2เม็ดนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูช่องใส่ของด้านหน้ากันนะคะ ช่องแรกนะคะ ช่องแรกช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็ลึกใหญ่นะคะ ก็ใส่พวกโทรศัพท์ได้ ใส่เศษเหรียญหรือว่าใส่พวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็สามารถหยิบใช้งานได้แบบสะดวกนะคะ ช่องนี้นะคะ แล้วก็ช่องถัดมานะคะ ช่องถัดมา ช่องนี้นะคะ ก็สามารถใส่ กระเป๋าตังใบยาวได้นะคะ เป็นกระเป๋าตังพับครึ่งใบยาวได้นะคะ ส่วน ช่องถัดมานะคะ ช่องถัดมาช่องนี้นะคะ ช่องนี้จะใหญ่แล้วก็โล่งนะคะ ช่องด้านในนี้ใหญ่แล้วก็โล่ง ก็จะมีช่องเล็กๆให้อีก2ช่องนะคะ จะมีช่องเล็กๆให้อีก2ช่อง2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งจะปล่อยโล่งนะคะ จะเป็นช่องปล่อยโล่งแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะมีซิปให้นะคะ ฝั่งนี้เราจะมีซิปให้นะคะ ก็คือสามารถใส่กระเป๋าตังใบสั้นได้นะคะ ช่องนี้ก็จะมีซิปรูดซิปปิดให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือเก็บของได้เป็นสัดส่วนเลยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวของจะร่วงหรือว่าหล่นได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูช่องด้านหลังกัน ด้านหลังตรงด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีอีกหนึ่งช่องนะคะ เป็นหนึ่งช่องใหญ่ๆเลยนะคะ ช่องนี้แล้วก็หรือว่าเราจะสามารถเปลี่ยนเอาโทรศัพท์มือถือมาไว้ช่องนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ safety ขึ้นมาหน่อยนะคะ ป้องกัน โดนขโมยหรือว่าโดนล้วงอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็เวลาเราใช้งานแล้วก็หยิบใช้แบบสะดวกนะคะ หยิบใช้งานอย่างสะดวกเลยนะคะ ใช้ได้นะคะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ก็ไม่ว่าจะสะพายไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานก็ ดูดีทุกโอกาสนะคะ ก็ใส่ได้เข้ากับ หลายๆชุดนะคะ ถ้าใครชื่นชอบ งานกระเป๋าหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหนังหรือว่าเข็มขัดนะคะ เข็มขัดหนัง เข็มขัดหนังวัว เข็มขัดหนังจระเข้นะคะ หรือจะเป็นกระเป๋าหนังวัว กระเป๋าหนังจระเข้อย่างนี้นะคะ ก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0800657827 นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ หรือจะ ทักเฟซก็ได้นะคะ ชื่อเฟซอรพิน พันแก้วนะคะ แล้วก็ อีกชื่อหนึ่งก็ ขวัญเครื่องหนังนะคะ หรือสะดวกแอดไลน์มานะคะ มีอยู่2เบอร์นะคะ เบอร์แรกก็12345อรพินนะคะ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น 123456อรพินนะคะ สนใจก็ทักเฟซหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ หรือสะดวกโทรก็โทรเข้ามาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ งานของเราจะเป็นงานมือทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเข็มขัดนะคะ ก็เป็นงานมือนะคะ ก็จะช้านิดนึงนะคะ ใครที่สั่งของก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ต้องที่ล่าช้านะคะ แต่จริงๆแล้ว ส่วนตัวเรานะคะ คือสั่งของก็เข้าใจนะคะ คืออยากได้ของเร็วๆ ก็คือสั่งวันนี้ก็คืออยากได้พรุ่งนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่างานของเรามันเป็นงานมือนะคะ ทำชิ้นต่อชิ้นนะคะ กว่างานกว่าจะเสร็จก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ ล่าช้าไปนะคะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ